พอเข้ามาอยู่แล้วอ่ะแล้วก้าวเข้าไปในบ้านครั้งแรกมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนบ้านมันเรียกเรา ถ้าหากว่าจำเป็นต้องเลือกจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องคิดเยอะ แสนสิริก็เลยเป็นทางเลือกแรกๆที่เราเลือกค่ะ
เห็นบ้านลูกค้าหลาย ๆ ที่เนี่ย แล้วเราพอเรามาได้อยู่ที่เนี่ย เราก็รู้สึกว่ามันโอเคสำหรับเรารู้ได้เลยว่าสิ่งที่โครงการเขาทำมาให้อะคือแบบว่า ให้ลูกค้า
ก็คือเข้ามาครั้งแรกเห็นชอบเลยชอบมากด้วย โอ้ยน้องแบมทำไมมันสวยจังเลยล่ะลูกมันดีมากเลยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุยกัน แล้ว น้องก็พาไปเดินดูแม่สระว่ายน้ำโอ้สวยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามาได้มาอยู่ตรงนี้ชีวิตเราคงจะดีขึ้นบรรยากาศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบมีพลังดึงดูดให้เราอยากออกจากบ้านมาเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนแม่ไม่ค่อยเป็นคนที่ว่ามีเวลาออกกำลังกายใช่ไหมคะพอมาอยู่ที่เนี่ยคุณแม่เดินทุกวันเลยค่ะ
ตอนที่เราเข้ามาคือหลังที่ว่างคือหลังที่แบมจอง เพราะฉะนั้นอะหลังอื่นๆคือเต็มหมดเลย เหมือนบ้านมันบอกว่าเธอต้องอยู่กับฉันตรงนี้แหละอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนบ้านเลือกเราเราเลือกบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ด้วยความที่โครงการอยู่ในเส้นถนนหลักคือเส้นพระราม 2 จะเดินทางเข้าในเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกด้วยเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งช่วงนี้เขามีเรื่องของการเปิดถนนเส้นทางพิเศษที่เป็น M82 มันเลยยิ่งสะดวกขึ้นไปกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ยค่ะในการที่จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่อื่นๆค่ะ ถ้าแบมจะชอบโซนที่เป็นโซนข้างล่างทั้งหมดเลยค่ะ มันคือเป็นมุม entertainment ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆ คือมันกว้างมาก อีกหนึ่งมุมอ่ะคือมุมโต๊ะทานข้าว ซึ่งมันทำตรงนั้นอ่ะเป็นโซนนั่งทำงานด้วย แล้วมันสามารถ connect เราได้มองเห็นเขาว่าแบบเอ้ยเขาอยู่ตรงหน้าเราอะแล้วก็อยู่เหมือนใช้เวลาด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ
เช้าๆเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยเปิดม่านออกมาดูหน้าสวนเนี่ยสดชื่น ต้นไม้เอ่ยบรรยากาศเอ่ยเนี่ยเขาก็ดูแลเป็นอย่างดี ลูกพี่ได้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้เจอกับสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ทุกคนในบ้านมีความสุขขึ้นค่ะ ใช่แล้วเราจากคนที่เคยอยู่บ้านเช่ามาก่อนอย่างเงี้ย แล้วพอเรามามีบ้านเป็นของตัวเองอย่างเงี้ย บ้านที่มันแบบรู้สึกว่ามันมั่นคงมันแข็งแรง มันแบบสามารถให้ทุกคนแบบอยู่ร่วมกันได้ทำกิจกรรม ทะเลาะตีกันเด็กก็อยู่ในบ้านหลังนี้แหละมันอบอุ่นมาก พูดถึงความรู้สึกมันเปลี่ยนไป มันคนละเรื่องกันเลยนะ พี่มีความสุขทุกวันที่พี่ได้กลับบ้านนะตอนเนี้ย